วันนี้นะคะปอนพาพี่ๆมาที่วัดป่าบ้านตาด เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานีค่ะ วัดป่าบ้านตาดนะคะ เคยเป็นที่พำนักของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนค่ะ เดี๋ยวปอนพาพี่ๆเข้าไปรับชมด้านในนะคะ และจุดที่เรายืนอยู่นี้คือ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล อนุสรณ์สถานรำลึกถึงหลวงตามหาบัว ความงดงามที่พี่ๆเห็นนี้ ใช้สถาปัตยกรรมแบบศิลปะล้านช้าง ผสมผสานกับศิลปะยุคกรุงรัตนโกสินทร์ในการก่อสร้างทั้งหมดค่ะ เข้ามาถึงด้านในพระวิหารแล้ว องค์พระที่อยู่ตรงหน้านี้คือ พระวิสุทธิมงคลศาสดา เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นฤมิตร องค์พระประธานประจำวิหาร เมื่อมาถึงก็กราบองค์พระประธานเพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ หลังจากที่กราบพระขอพรแล้ว ส่วนต่อจากพระวิหารเราจะไปพระธาตุเจดีย์กันค่ะ และด้านหลังของปอนนะคะ คือพระธาตุเจดีย์ค่ะ ที่ปลียอดบนสุดนะคะ หุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งหมดค่ะ ภายในนะคะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และอัฐิธาตุของหลวงตามหาบัวค่ะ เดี๋ยวปอนพาพี่ๆเข้าไปชมด้านในนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าพี่ๆได้ผ่านมาเที่ยวที่อุดรธานี อย่าลืมแวะเข้ามาไหว้พระขอพร และชมสถาปัตยกรรมสวยๆนะคะ และด้านในยังมีพิพิธภัณฑ์ให้ได้เข้าชมด้วยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ที่ท้ายคลิปปอนมีรูปภาพกุฏิหลวงตามาฝากพี่ๆด้วยค่ะ คลิปหน้าจะพาผ้าไทยไปที่ไหนนั้น ฝากรับชมด้วยนะคะ